เฮ้ย เชี่ย เย้ได้ Amber เอาเลยนะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช็อกโก้นะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม ARK Survival Evolved กันเหมือนเดิมนะครับ พอดีว่าบังเอิญบินไปเจอ Alpha Carno นะฮะ ก็เลยกะว่าจะแบบไปฆ่าเก็บเอา เอ็กซ์ พี นิดนึง ซึ่ง E Alpha Carno เนี่ยมันจะให้ เอ็กซ์ พี เยอะเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวจะไปหาฆ่ากันเลย ที่จริงจะฆ่าไททันแหละ แต่หาไททันไม่เจอ ก็เอาเป็น Alpha Carno ไปก่อนนะฮะที่ขึ้นชื่อว่า Alpha นี่คือแบบเป็นตัวหัวหน้าหรือว่าแบบเป็นตัวที่เก่งที่สุดอะไรเงี้ย มันจะมี buff สีแดงๆขึ้นนะครับ ก็จะดูออกง่ายๆเลย นี่ไงเจอแล้ว Alpha Carno เลือดมันเยอะไหมอะ โอ้ เฮ้ยเหลือพันกว่าๆเอง ได้อยู่มั้ง ยิงโดนไหมเนี่ย เฮ้ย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  ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โก้อย่าตายก่อนนะโก้ โอ้โห จะตายก่อนเนี่ย เฮ้ยเลือดมันอยู่นิดเดียวเอง ได้อยู่ได้อยู่ ขึ้นมาไม่ได้สิน้อง เสร็จแน่ เสร็จ <laughs> โอ้ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันให้อะไรบ้างนะ โอ้ยเอลฟ่า เฮ้ย ชุดเกราะ ไคตินแล้วก็ขวานเหล็ก เฉาะเนื้อมันดีไหมเนี่ย เอาเหอะ อีพวกเอลฟ่าเนี่ยมันจะให้แต่แบบเนื้อน่องนะ เฮ้ย ลืมดู เอ็กซ์ พี ต้องดูก่อนว่า เอ็กซ์ พี มันได้เพิ่มไหม เพิ่มมา เอ็กซ์ พี ได้ สองพัน ก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ แบบ เห็น Alpha Carno อยู่ตรงนี้ นั่นไง เดี๋ยวต้องหาแบบทำเลดีๆก่อน ถึงปะวะ เหมือนจะถึงอะ ต้องไปสอยดีกว่า เฮ้ย ถึงว่ะ เหี้ย ถึง รู้สึกถึง เฮ้ย ฮีพายตกนก นกพี่อะ น้อง น้องอยู่ไหนอะ น้องอยู่นู่น นกตาย ชิบหายละ เหี้ย ไอ้เหี้ย คาโน่ ตาย ชี้ อีเวน ฟัก เกิดใหม่ก็ได้วะ ของอยู่ไหนอะ มึงล่อให้มันมาตีกันระหว่างอีสองตัวนี้ ใครจะเก่ากว่ากัน อีกง เอ่อ เล็บยาวกับ เอลฟ่า เออ เออ ปล่อยมันตีกันไป เดี๋ยวไปเอาของก่อน อย่าเพิ่งนะ เทคออ เฮ้ย เฮ้ย อีหอยตกใจหมด อุ้ย อุ้ย หิวหิว เออ เดี๋ยวมาดูเนี่ย ใครจะฆ่าใครได้ Alpha Carno กับอีกงเล็บ เล็บยาว Alpha Carno ชนะชัวร์เลยอะ ใช่ไหม ใช่จริงด้วย อู้ จะเก่งไปไหนเนี่ย สมแล้วที่เป็นเอลฟ่า ยืนสอยจากข้างบนเอา หมดแม็ก ยิงช่วยกันดีกว่า คาโน่ อย่าขึ้นมานะ เฮ้ย มันขึ้นมาไม่ได้วะ หมดแม็ก หมดแม็กไป นี่กระสุนพี่เออไอ้น้อง ตายแน่ ยืนยิงอย่างเงี้ย เอาวิ่ง วิ่งไป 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 โอ้โห อย่าบอกว่ามันหนีได้นะ ตามเลย เลือดมันเยอะปะวะ เลือดเหลือเก้าร้อยเอง เหลือเก้าร้อยเอง เดี๋ยว ตรงนี้ก็ได้นี่ นี่ตรงนี้แหละ เสร็จแน่ ยิงแบบ ไม่ยั้งเลยดอกนี้ เอาซี่ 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 <laughs> เอ้ย <laughs> เอ็ก พี สองพัน โอ้โห ค่าซะแบบ เออ เปลืองทรัพยากรชิบหาย แต่ว่าของโอเคอยู่ได้ปืน ปืนพก แล้วก็หน้าไม้ เฮ้ยอะไรอีกเนี่ย อ๋อ อีดิโล กระโปก ดิโลกระโปก ขอเก็บเนื้อมันก่อน โอเค เดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็จะสอนเป็นวิธีหา Amber นะครับ นั่นก็คือเพชรเหลืองนั่นเองฮะ หน้าตาของเพชรเหลืองจะเป็นประมาณนี้นะครับผม ซึ่งอีเพชรเหลืองหรือ Amber อันนี้นะฮะ มันจะเป็นสกุลเงินชนิดหนึ่งในเกมนี้นะครับผม เอาไว้ใช้ซื้อของในตรงนี้ อ่า มันจะใช้ซื้อของได้ ของแบบพิเศษพิเศษนะ เช่น ยาคูณสิบหรือ buff อะไรต่างๆเนี้ย ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นวิธีที่โก้ใช้หาเพชรเหลืองนะฮะ ซึ่งโก้จะมาที่ถ้ำส่วนใหญ่เลยนะ ตอนนี้จะมาถ้ำแบบ จะมาถ้ำหิมะนะครับ แล้วก็เอา artifact ในถ้ำหิมะเนี่ยไปแลกนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปให้ดูเลย พอแลกเนี่ยถ้ำนี้มันจะให้ Amber ประมาณเท่าไหร่วะห้า แค่ห้า ก็แบบเข้าไปเลยๆเร็วๆ คือถ้ำนี้เนี่ยจะเข้าง่ายสุดแหละ นะครับ ก็เดินเดินตามทางมาเรื่อยๆ อุปสรรคนิดนึงก็ไม่เป็นไร ง่ายๆอยู่ ถ้ำนี้เข้าง่ายสุดแล้วตั้งแต่เล่นมาเนี่ย โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่เก่งอยู่ เอาไงอะ ก็มาปั๊มเลเวลก็ได้นะ แล้วก็ เดินมาเอา artifact ไปแลก แล้ว artifact เนี่ย มันจะแลกได้แบบ เฮ้ย แล้ว e artifact นี่นะครับ มันจะแลกได้เป็น Amber เมื่อได้ artifact เรียบร้อยก็คืออันนี้นะฮะ ก็ให้เอา artifact ไปแลกที่เสา อย่างเช่นเสานี้นะฮะ คือมันจะมีหลายถ้ำแหละ แต่ว่าถ้ำนี้เนี่ยมันจะเข้าง่ายสุดแล้วก็เอามาแลกไวสุดนะครับผม เดี๋ยวจะเอาไปแลกดูว่าจะได้ไหมนะฮะ ก็มันจะสุ่มอะเรื่อยๆ บางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้อะ โอเค เอามาแลกก็เอาไปแลกที่ตรงนี้ ตอนนี้สามสิบหกนะ คือแลกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะได้ห้ามั้ง ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ <laughs> แต่ได้นี้มา ไปใหม่ไปใหม่ โอเค ได้ artifact มาเรียบร้อยก็เอาไปแลกเหมือนเดิมครับ กดที่ artifact แล้วกดที่บู อ่ะ เราก็รอดูว่ามันจะได้ไหม ไม่ได้หรอ ไม่ได้อีกแล้วเหรอ ต้องเข้าใหม่ใช่ไหมเนี่ย โอ้ ไม่ได้ <laughs> ต้องไปเข้าอีกรอบครับ โอเค ก็เอามาแลกเหมือนเดิมครับ กดปึ๊บ แล้วก็รอลุ้นดูว่าเราจะได้อะไร เย้ได้ Amber แล้ว โอเค ก็ได้เป็นสี่สิบเอ็ด โอ้ Amber ห้าอัน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีหา Amber ในฉบับของโก้นะฮะ ถ้าใครมีวิธีดีๆ หรือว่าแบบไปใช้วิธีไหนก็สามารถแชร์กันได้นะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้เลยครับ บ๊ายบาย